สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำ รายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกม วิดีโอนี้ได้นำสำนวนมาจากเกม Portal ทู โดยบริษัท Valve Corporation สำนวนนี้คือคำว่า take it slow
Are you okay? How are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it slow.
Please prepare.
เราเจอ keyword ก่อนเลยคือคำว่า slow นะครับ ก็คือช้าๆ ใช่ไหมสำนวนนี้ครับมีความหมายว่าให้ทำช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติมีคนร้อนรนมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเงี้ย ก็จะมีคนพูดว่า เฮ้ย ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆก่อน calm down take it slow ค่อยๆพูด ใจเย็นๆนะจ๊ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างในประโยคกันบ้าง เขาบอกว่าประโยคแรกถาม are you okay เป็นอะไรไหม เพราะว่าเราเพิ่งตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะกำลังดูไม่สดชื่นอ่ะ แปลกๆนะครับ เขาก็เลยบอกว่า don't answer that ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบ รู้นะว่าสบายดี มีเวลามากมายให้เราฟื้นตัวจากการนอนเป็นเวลานานๆที่ผ่านมานะครับ ก็ค่อยๆ แล้วกันไม่ต้องรีบนะครับ just take it slow ก็เหมือนเราไม่สบายแล้วเราลุกขึ้นมาเร็วๆอ่ะ มันก็แย่ใช่ไหม ขนาดนั่งตอนสบายดีแล้วลุกขึ้นมาเร็วๆยังแย่เลย หน้ามืดนะครับ just take it slow ค่อยๆ แล้วกัน โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ